ทริปนี้นะครับเราเรียกได้ว่าเดินทางมามากกว่า หกร้อย กิโลเมตรนะครับผมมาเที่ยวระนองกันกับเจ้า RIDDARA RD6 คันนี้ ก็เป็นหนึ่งในกระบะไฟฟ้าคันแรกที่ผมได้ลองขับเลยนะครับผมต้องบอกว่าขับขี่ดีมากคันนี้เนี่ยเขาจะตั้ง setting ไว้ว่าเป็นรถกระบะที่ให้ feeling เหมือนกันนั่งรถ เอส ยู วี เลยนะครับผมและด้วยพละกำลังที่ถือว่าแรงและรูปลักษณ์แบบนี้ ผมบอกเลยว่าเป็นหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะครับผมในส่วนของการขนสัมภาระตัวนี้เนี่ยสามารถขนได้หนึ่งตัน แล้วก็สามารถลากจูงได้ทั้งหมด สาม ตันนะครับผมหลุดจากกรอบเดิมๆจริงๆนะแล้วเพราะว่าเป็นรถกระบะที่มีการดีไซน์มาทันสมัยมากๆ แล้วก็มีในส่วนของเซ็นเซอร์ท้ายมาให้กล้องเนี่ย ไม่ใช่ สามร้อยหกสิบ นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ องศา เพราะว่ามีบนกับล่างด้วย นี่ครับมาดูการตกแต่งภายในโหว้าวแน่นอน ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย เบาะตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้เห็นลักษณะที่มีการปรับพับได้ บอกเลยว่าตัวนี้ปรับพับได้นะครับผมอ่ะตัวเบาะเนี่ยเกินราคานะ อันนี้พูดตรงๆเลยว่าเกินราคาดีมากๆ มีที่พักแขนวางแก้วได้เต็มที่เต็มที่ ต้องบอกว่า feeling การนั่งเนี่ยคือนั่งสบายวิวต่างๆ ถึงแม้ว่าจะนั่งด้านหลังนะ รู้สึกว่ามันมีความโปร่ง เพราะด้วยความที่ตัวหลังคาเขามีความสูงด้วยนะครับ แล้วก็เบาะดีนั่งสบาย ปรับใช้งานได้เยอะถูกใจสายใช้งานในครอบครัวแน่นอนนะครับคันนี้อ่ะ อีกหนึ่งไฮไลท์ดีกว่าพวงมาลัย D shape นะครับผมพร้อมกับโลโก้ RIDDARA Multi Function ตัวนี้มีในส่วนของระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับผมจนถึงจุดหยุดนิ่ง Cruise Control นะครับผมมีมาให้ แล้วก็มีช่องชาร์จไฟมาให้เป็น ยู เอส บี Type C หนึ่ง จุด ยู เอส บี Type A พร้อมกับเชื่อมต่อข้อมูลอีก หนึ่ง จุดนะครับผมแล้วก็มี Wireless Charge มาให้ตรงนี้เป็นพื้นที่วางโทรศัพท์ได้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมีในส่วนของที่วางของมาให้พร้อมกับในส่วนของ power outlet ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น สิบสอง โวลต์เลยนะครับ ในส่วนของ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะ ไอ้พื้นที่ตรงเนี้ยผมมันกว้างอยู่นะ ใส่ iPad ได้เลยเนี่ยพื้นที่กว้างขนาดเนี้ยมาในส่วนของเกียร์ โหเกียร์นี่สวยนะ คือแบบปลด feeling ของความเป็นกระบะไปเลยอะตัวนี้มันจะมีความแบบมีความหรูนะครับผมนี่ R N D เนาะ อีเกียร์ P อยู่ตรงนี้ต้องกดตรงนี้เอา แล้วก็เบรกมือเป็นแบบเบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold มีมาให้แล้ว Traction Control Off On มีให้ ระบบช่วยในเรื่องของทางลาดชันตัวนี้ก็มี แล้วก็ถ้าใครอยากจะปรับในส่วนของ KERS หรือว่าการ regen พลังงานก็สามารถปรับได้ในบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ที่ผมชอบอย่างหนึ่งก็คือโหมดการขับขี่ เพราะมีให้ถึง เจ็ด โหมดเลยนะครับ ปรับได้ในบริเวณนี้ จะมีโหมดประหยัดสบายสปอร์ตทรายโคลนออฟโรดแล้วก็โหมดที่สามารถลุยน้ำนะครับผม ก็ในส่วนของระบบที่เป็นตัวประหยัดกับสบายแล้วก็ตัวสปอร์ตเนี่ยจะสามารถสลับไปขับ สอง ล้อได้นะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้โหมดออฟโรดพวกโหมดทราย พวกโหมดออฟโรดต่างๆเนี่ยมันจะปรับเป็น สี่ ล้อโดยอัตโนมัติเนาะ ลองใช้ดูรู้สึกว่า feeling ต่างนะ feeling ตอนขับโหมด Eco พอเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บคนละเรื่องเลยคือแรงมากๆนะครับคันนี้เพราะด้วยความที่แรงม้าเขาเนี่ย สี่ร้อย กว่าแรงม้าเลย และแรงบิดเนี่ยเกือบ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบห้า นิวตันเมตรกันเลย สมแล้วนะคือพละกำลังส่งพลังเกินคำว่ากระบะไปแล้วเพราะว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ยคันนี้ไม่ถึง ห้า วินะครับผมประมาณ สี่จุดห้า วิอ่ะแล้วก็มาสุดท้ายนะครับผมในเรื่องของจอคันนี้ นี่ดู สิบสี่ นิ้วนะครับผมได้แบบกว้างๆแบบนี้รองรับการสั่งการด้วยเสียงนะครับผมตัวนี้ปรับเรื่องของแอร์ต่างๆในเรื่องของการเปิด map ตรงนี้ ครอบคลุมทั้งหมด top view ได้ด้วยเป็นแบบ สาม ดี นะครับผมตัวนี้แล้วก็เรือนไมล์ขนาด สิบ นิ้วกันเลย ก็เรียกได้ว่าคันนี้ฟีเจอร์พละกำลัง feeling การขับขี่เหมือนกับรถ เอส ยู วี เลยครับผมพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้หนักมากขับสบายๆขับใช้งานในเมืองได้มีขนของได้บ้างลุยได้บ้างนะครับผมผมว่า RIDDARA RD6 คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยครับผม
สวยกว่านี้ไหมพี่
เอ้ยพี่แกน
เดี๋ยวฮะ
บินโดรนให้ดูหน่อย
บินอะไร
โอ้บินเร็วๆเนี่ยมุมสูง
จะให้ถ่ายรูปให้พี่ดิ
เอออยากเห็นภาพมุม
ได้
อยากเห็นภาพมุมสูง
สูง
ได้ไม่มีปัญหาพี่
เออเดี๋ยวถ่ายพี่ไล่เลย
เอ้า ลืมโดนแบตเหลือขีดเดียวเอง
เอา
มันบินไม่ได้
เฮ้ย
ยังไงอ๋อไม่เป็นไรพี่
เออ
เออ
คันนี้มันมีช่องชาร์จอยู่ข้างหลังนี่เป็นไง
ไหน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 
นี่มันมีช่องชาร์จ
เฮ้ยเลิศอ่ะ
เอาโดรนมาเสียบชาร์จได้
เอาแล้วถ้าแบตโทรศัพท์พี่
เอาดิ
ลืมไปเลยเนี่ย
หมดอ่ะ
เฮ้ยแบตโทรศัพท์หมดอ่ะของหมิวอะชาร์จได้ปะ
อ้าว โทรศัพท์ก็ชาร์จได้นะ
ชาร์จได้ด้วยเหรอ
เออ
ไหนอ่ะ
ไปไปไปชาร์จแบตโดรนดีกว่าจะได้บินถ่ายวิว
นั่งดิเอาชาร์จแบบเดียวเหรอ ไม่
พี่แกน
จ๋า
อย่างนี้เราก็ไปแคมปิ้งได้สบายเลยปะ
โอ้สบายพี่ใครใครแบบว่าเป็นสาย camping หรือว่าออฟโรดแล้วแบบต้องไปที่ที่มันไม่มีไฟฟ้าตอนนี้คือจบ
อืม
เอ้ยเขามีระบบใช่ป่ะเฮียน
มีมี
ที่เห็นหน้าจอ
มีระบบ camping ด้วยพี่แล้วก็ไอ สมมุติว่าบางทีไปออฟโรดไป camping อ่ะแล้วมันเกิดเหตุการณ์หาที่นอนไม่ได้จริงๆมันปรับให้เบาะเนี่ย
อ่า
เอียงลงมาได้ก็คือเรานอนในรถได้เลย
เฮ้ย
อืมเป็นบ่อนอน
เป็นเบาะนอนเลย
โหสุดยอดอ่ะดีจัง
แต่แค่มีโหมด camping กับมีช่องชาร์จข้างหลังเงี้ยเป็น dock ชาร์จเพิ่มเงี้ยผมว่ามันก็เจ๋งนะ
อืม
ปุ๊บ
แค่นี้ก็เจ๋งแล้ว คอนเทนต์เราไม่มีสะดุด
เรียบร้อยเห็นไหมมีช่อง มีช่อง power outlet เพิ่มด้วยนะ โอเค
แค่นี้ก็หมดปัญหาแล้วไฟเรามีไฟตลอด
จริง ไป ชาร์จแบตโดรนได้แต่รอแป๊บนึงนะ <laughs> รอแป๊บนึงนะรอมาชาร์จก่อน ในเรื่องของการชาร์จไฟฟ้าเวลาเดินทางไกลแบบผมนะครับก็ต้องวางแผนการเดินทางให้ดีด้วยเพราะว่าระยะทางหกร้อยกว่ากิโลเมตรเราชาร์จไฟฟ้าไปถึงสี่รอบเลยแต่เหตุผลที่เราต้องชาร์จสี่รอบเนี่ยก็คือเราไม่ได้แค่แวะไปตามจุดที่ทุกคนเห็นนะเราแวะเยอะมากครับผมแล้วก็ในการชาร์จแต่ละจุดเนี่ยเราไม่ได้ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเราชาร์จแค่ประมาณ เจ็ดสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออกกันแล้ว